สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเรื่องการหารจำนวนเต็มนะคะ หลักการหารก็จะเหมือนหลักการคูณเลยนะคะ ก็คือเครื่องหมายเหมือนกันหารกันผลลัพธ์จะเป็นบวกนะคะ แต่ถ้าเกิดต่างกันหารกันผลลัพธ์จะเป็นลบนั่นเองนะคะ หลักการถ้านักเรียนจับหลักการคูณนะคะ หลักการหารเหมือนกับหลักการคูณเลยนะคะ ไปนะคะดูตัวอย่างกันนะคะ เช่นจำนวนเต็มบวก หารด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ตัวอย่างเช่น 12 หาร 2 นะคะ 12 เป็นจำนวนเต็มบวกหารด้วย 2 2 ที่เป็นจำนวนเต็มบวกคำตอบก็จะได้จำนวนเต็มบวกนั่นเองนะคะ เหมือนกันหารกันตอบบวกนะคะทีนี้ผลหารนะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังหารไม่ค่อยคล่องนะคะ ให้นักเรียนจำหลักการง่ายๆค่ะว่า 2 ตัวหารนะคะ 2 เนี่ย หารคูณอะไรแล้วได้ 12 นั่นเองนะคะ นั่นคือคำตอบนะคะ นักเรียนก็ท่องแม่ 2 ค่ะ 2 อะไรได้ 12 2 6 เพราะฉะนั้นนะคะ 12 หาร 2 เท่ากับ 6 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ 10 หาร 5 นะคะ บวกเหมือนกัน หารกันคำตอบต้องเป็นบวกแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น 5 คูณอะไรได้ 10 5 คูณ 2 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น 10 หาร 5 เท่ากับ 2 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจำนวนเต็มลบหารจำนวนเต็มลบเท่ากับจำนวนเต็มบวกนะคะ ก็คือเหมือนกันนะคะ เป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกันหารกันคำตอบจะต้องเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นลบ12 หารลบ 6 ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนก็ท่องแม่ 6 ในใจค่ะ 6 คูณอะไรได้ 12 6 2 12 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 2 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะลบ40 หารด้วยลบ8นะคะ เป็นลบเหมือนกันหารกันตอบบวกนะคะ เพราะฉะนั้น หารกันได้เท่าไหร่ลูก ท่องแม่ 8 ในใจ 8 คูณอะไรได้ 40 8 5 40 เพราะฉะนั้นนะคะลบ40 หารด้วยลบ8 เท่ากับ 5 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะลบจำนวนเต็มลบนะคะ หารด้วยจำนวนเต็มบวกเท่ากับจำนวนเต็มลบนะคะ คือถ้าเป็นต่างกันนะคะ เป็นประเภทต่างกัน เช่น ตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกนะคะ หารกันนะคะคำตอบจะต้องติดลบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลบ22 หาร 11 นะคะคำตอบจะต้องติดลบค่ะ ลบเท่าไหร่คะ 11 คูณอะไรได้ 22 คูณ 2 เพราะฉะนั้นลบ22หาร11เท่ากับลบ2นั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะลบ45หารด้วย5นะคะ ต่างกัน ตัวตั้งเป็นลบนะคะ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอบลบนะคะลบ45หาร5ได้เท่าไหร่ นักเรียนท่องแม่5ได้เลยค่ะ5อะไรได้45 5 9ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือลบ9นั่นเองนะคะลบ45หาร5เท่ากับลบ9ไปนะคะ ถ้าตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มบวกบ้าง และตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบบ้างนะคะ อันนี้ก็ต่างกันถูกไหมตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบต่างกันคำตอบต้องติดลบแน่นอนนะคะ แล้วหารกันได้เท่าไหร่เอ่ยท่องแม่4เลยค่ะ4อะไรได้32 4 8เพราะฉะนั้น32หารด้วยลบ4เท่ากับลบ8นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่2ค่ะ49หารด้วยลบ7นะคะ ลองคิดในใจเลยค่ะ ต่างกันตอบลบนะคะ เพราะฉะนั้น49หาร7ท่องแม่7 7อะไรได้49 7 7 49เพราะฉะนั้น49หารด้วยลบ7เท่ากับลบ7นั่นเองนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะทำงานชิ้นที่9การหารจำนวนเต็มได้เลยค่ะ อย่าลืมเขียนวันที่กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเฉลยกันในคาบค่ะ